สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทยนะครับ 68 นะครับ สำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้เรามาดู Isuzu Mu X นะครับ ปี 2017 นะครับ เครื่อง 3,000 cc นะครับ มาดูความหล่อกันเลย ตัวนี้นะครับ ไมล์ วิ่งน้อยนะครับ อยู่ที่ 160,000 กิโลนะครับ ราคาเปิดอยู่ ที่ 799,000 บาทนะครับ เป็นเครื่อง 3.0 นะครับ ดูภายนอกภายในกันนะครับ ตัวนี้นะครับให้แม็ก ขอบ 18 มานะครับ ยาง 265 60 18 นะครับ ยาง SUV นะครับ ยางปี 22 นะครับ ตัวนี้ เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในตัวนี้นะครับเป็น สีเบจนะครับ สีครีมนะครับ เบาะนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ปุ่ม push start นะครับ แล้วก็เป็นแอร์ออโต้นะครับ ให้จอมาด้วยนะครับ เป็น navi นะครับ ต่อกล้องมองหลังนะครับ กระจกมองหลังเป็นกระจกตัดแสงนะครับ มีกล้องหน้ารถมาด้วยนะครับ ตัวนี้ มาดูด้านท้าย มาดูห้องโดยสารบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะสภาพใหม่มากเลย มีจอนะครับ ให้ด้วยแอร์ด้านหลังนะครับ มีสวิตช์ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านหลังนะครับ พร้อมไฟอ่าน แผนที่นะครับ ด้านหลังด้วยนะครับ มี ระบบ เครื่องเสียงนะครับ อยู่บนหลังคาด้วยนะครับแอร์ห้องผู้โดยสารท้ายตอนท้ายสุดนะครับ ก็มีความเย็นทั่วถึงแน่นอนตัวนี้ นะครับ ดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายตัวนี้ก็ ค่อนข้างสะอาดเลย มี ที่ชาร์เจอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ กล่องเก็บสัมภาระนะครับ เบาะพับได้นะครับ ตัวนี้ ก็วางทำให้วางของได้เยอะนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับ ที่เพชรยนต์นะครับ มีนบุรีนะครับ ปี 2017 เครื่อง 3.0 นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับ คันนี้ สวยๆเลย ยางใหม่ด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ที่ Isuzu นะครับ Mu X นะครับ ตัว 2017 เช่นกันเลย แต่เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ คันนี้ก็เดิมเดิมหมดทุกคันนะครับ ทั้งคันนะครับ เป็นเลขไมล์ตัวนี้จะอยู่ที่ 130,000 กิโลนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 759,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 18 เช่นกันนะครับ แต่ยางเป็นปี 21 นะครับ สวยๆเดิมๆเหมือนกันเลยนะครับคันนี้จะแตกต่างจากคันนู้นตรงที่ว่าคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเหมือนกัน จอนะครับเป็น CD วิทยุ FM AM เหมือนกันนะครับ กระจกจะไม่มีที่ตัดแสงนะครับ แล้วก็ระบบแอร์จะเป็น manual นะครับ ก็คือใช้เปิดปิดเอานะครับ บิดเปิดปิดเอานะครับ 759,000 บาทนะครับคันนี้ เบาะนะครับ เดิมแท้จากโรงงานสีครีมนะครับ ด้านหลังนะครับ มีจอนะครับ มีแอร์ด้านบนหลังคาคล้ายๆกันนะครับ ข้างหลังใหม่มากนะครับ ตัวนี้ รอบคันตัวนี้นะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ เดิมๆ นะครับ เบาะพับได้เหมือนกัน มีช่องเก็บสัมภาระเช่นกันนะครับ สวยๆเดิมๆตัวนี้มี กล้อง บันทึก ด้านหลังนะครับ ก็สนใจนะครับมาดูรถนะครับ เรายังมีอีกหลายรุ่นนะครับ แต่ว่า รุ่นขายดีก็คือ m ิ X กับ Fortuner นะครับ ก็มาดูได้นะครับ ที่เพชรยนต์มีนบุรีนะครับ ติดต่อเซลล์น้องเอกนะครับ 0804409997 นะครับ ขอบคุณมากครับ